ดังหน่อยดังหน่อยนะได้นะ เอาตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เอาฟังเพื่อนฟังเพื่อน
ชื่อกิตนพลเก่าคำครับ หน่วยที่อยากไปตก
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อม่อน หน่วยที่อยากไปตก บ้านเกิดอีกเหรอ
วันเกิดด้วยวันเกิดด้วย
อยู่จังหวัดราชบุรีครับ หน่วยที่อยากไปตกพลาธิการครับ อยู่ในกองร้อยก็ ก็ดีครับ ครับแค่นี้ครับ
ครับ พลทหารสุภกรพระวิเศษชื่อเล่นชื่อสันครับ บ้านอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มาวันแรกเป็นไง มาวันแรกเป็นไง
มาวันแรกก็ ใจหายครับ อยู่ไปสักพักก็ อยู่ไปสักพักก็อยู่ได้ครับ รู้สึกดีครับ ขอบคุณครับ
ชื่อวิรพลเกี่ยวแก้วครับชื่อเล่นชื่อมาร์คมาจากจังหวัดนครสวรรค์ หน่วยที่ไปตกจากตกพลาธิการนะครับ แล้วก็ดีใจที่ ได้มาอยู่ภาษีเท่าเจ็ดกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ตกที่กองร้อยนี้ครับ
มาจากจังหวัดปราจีนชื่อเล่นชื่อเบส
ขอว่าลูกเลยไม่ก็ได้ยินเลย
เปิดเปิดเปิดเบรได้เปิดเบรได้ พลทหารชนะชัยโนนทศจากจังหวัดปราจีนชื่อเล่นชื่อเบส
มาวันแรกก็ตกแพ้ไปแล้วครับ
เพื่อนที่ดีที่สุดก็สองร้อยนี่แหละครับ ก็ตัดจ้าโอเคครับผม ก็ขนส่งครับผมสอบขนส่งไว้ครับ ขอภาวนาให้ตกขนส่งครับ
แล้วพอเขา
เอ๊
สีดำใหญ่ไกลติด
เบาเบาเบา
นครนายกครับ
ชื่อเล่น
ชื่อแม็กครับ
ยาวแม็กแม็ก
แล้วแต่ดวงครับ
นี่แล้วจะดู
ไปลองกินข้าวหน่วยอื่นดูนะครับ
เบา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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อตังครับ
ทำไม
ไม่ได้อยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเราชื่อธินภัยยาวิเศษชื่อเล่นชื่อตังนะ อยากตกพลาธิการ
อยู่ที่นี่มีความสุขไหม
กลัวอยู่หลังๆเริ่มชิน
อยู่ที่นี่มีความสุขไหมครับ
สวัสดีครับ ชื่อปรเมศใจคิดนะครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับผมเอ่อมาจากกรุงเทพครับ ลงหน่วยพาราธิการครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้นอยหรือเปล่า ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้อยู่กับเพื่อนๆทุกคน ถึงแม้จะเป็นแค่ สอง เดือน แต่ก็เชื่อได้ว่าเป็นจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดครับ
ขอไม่ทำดีกว่า
สวัสดีครับพลทหารณัฐันป้อมเดชชื่อเล่นชื่อปราบปรามครับ มาจากจันทบุรีครับ อยากลงพลาธิการครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ความในใจครับความในใจ
ความรู้สึกครับ ร้านปิดสามทุ่มครับ เรียกเรียกปราบทุกวันนะปราบปราบก็ก็ก็ปราบทุกคืนครับ ขอบคุณครับ
ครับผมพลทหารนายกิมไหนครับ มาจากตรังครับ ไม่ดังได้พี่
ความรู้สึก หน่วยที่เรียกครับกรครับ
นี่มันกองเรือ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เจอเพื่อนใหม่ครับเป็นเพื่อนดีๆครับเป็นความเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมพลทหารอาลิมิมาเซงชื่อเล่นชื่อมิงมาจากนราธิวาสครับผม หน่วยที่เลือกกรกับสรฟครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเอ้ย
สวัสดีครับกำนัน
ที่มีมาตลอดนะครับผมหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับผมหลังส่งเดือนนี้ขอบคุณครับ
ว้าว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 
เล่นที่ต่างครับ มาจากปทุมครับ หน่วยที่ที่จะไปลงครับพาราครับ รู้สึกครับ มาวันแรกก็เหนื่อยครับ
มา
อยู่มากี่เดือนแล้วอยู่มากี่เดือนแล้ว มาวันแรกก็เหนื่อย
มาเรื่องก็เหนื่อย
มารัชนนท์ครับชื่อเล่นชื่อลีครับ มาจากฉะเชิงเทราครับ ความรู้สึกจากช่างตัดผมนะครับฝากถึงเพื่อนๆนะครับ เบอร์หนึ่งฝากไว้ผัดรุ่นน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวรุ่นน้องจะหัวโล้นนะครับ
สวย
เล่นชื่อมอสครับ อยากไปฐานทัพเรือครับกรุงเทพ
ไปอ่าน
จังหวัดอะไรอะไรจังหวัดปราจีน ความรู้สึก
ความรู้สึกความรู้สึกไม่ดี
วัดยาโบ
พลทหารองอาจศิริวัลชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ มาจากชลบุรีพัทยา
พัทยาโบ
หน่วยที่เลือกก็กองเรือครับ ความรู้สึกก็ดีใจครับที่ได้อยู่ที่นี่ ขอให้ทุกคนไม่ลืมครับตอนแยกหน่วย
เป็นทหารมรชนนิเฟื่องพนาครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มมาจากชัยภูมิครับ หน่วยที่เรียกลงฐานทัพสัตหีบครับ
ทำไมต้อง
ดีใจครับที่มาตกกองร้อยนี่ครับ สบายไม่โดนแดกครับ
เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวมึงรู้เลย
อ๋อฟังฟัง
ตามนกหวีดตามนกหวีด ห้าสิบยก จะลงตามนกหวีดนะ
รออยู่
รออยู่
ตังตึงจากเพื่อนกู
เย็นห้าทีมงู
อ้าวปรบมือ